สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองโดยการเอาตุ๊กตาทั้งหมดออกมาจากตู้ให้ได้ ดูซิว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่ มาดูกัน โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวเลยทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย ทีก็ปล่อย ได้ตุ๊กตามาหนึ่งตัว โอเค ทีก็เอาไปไว้ข้างหลังเลย ได้แล้วหนึ่งตัวแล้วต่อไปก็ต้องกดดีกว่า พอมันถึงถึงระยะประมาณนี้ก็กดทำให้มันหนีบได้ครับง่ายดีแล้ว เอ้าทำไมไม่มาล่ะปูกระจกแตกเลย ช่างเถอะ ทีก็กดปล่อยเลยโอเค ได้มาหนึ่งตัวแล้ว โอเค แล้วตัวต่อไปที่จะกดก็คือ ตัวที่สามที่ผมจะต้องกดมาให้ได้เพื่อที่จะไปแจกเด็กๆ โอเค ผมจะทำสำเร็จหรือไม่ มาดูกัน ผมต้องพยายามจะกดให้ได้ ยากมาก โอเค อ่ะ นี่ เอาใหม่โอเคโอ้ยโอเค ได้หนึ่งตัวแล้ว ปล่อยไว้ใส่ในที่ใส่ตุ๊กตาเลย ทีนี้ก็เอาไปไว้ตรงที่ข้างหลังเลย โอเคหน้าต่อไป กดเลยมาเอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโอเคได้แล้วหนึ่งตัว ทีก็ปล่อยลงเลยครับ เอาไปไว้ข้างหลังเลย เอาลืมไปว่าต้องทำอย่างนี้ด้วยมันถึงจะถูกอ่ะมันทำได้แค่นี้จริงเหรอเอามาหนีบนี้ก่อนซะแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว เอาวางไว้คราวนี้เป็นตุ๊กตาข้าวโพดครับทีนี้ก็ทิ้งไป ไม่ใช่ครับ เอาไปไว้ข้างหลังครับ ทีนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วครับ ผมจะกดไป โอ้ยโอ้ย เสียเวลาจริงๆ ทำไมครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็ ทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผมจะกดอีกครั้ง ทำไม เย้ได้แล้วหนึ่งตัว ภารกิจนี้สำเร็จ ทีนี้ก็ เอาไปข้างหลังเลยครับ ภารกิจผมสำเร็จแล้ว แล้วผมก็จะตุ๊กตานี้เข้าไป คลิปนี้คือเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ติดกดติดตามด้วยล่ะ